สินเชื่อธนาคารกสิกรสามารถกู้ผ่านแอปได้ไม่ต้องไปธนาคารอนุมัติเร็ววงเงินสูง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องป๊าป๊าพากินพาทำนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆ สาระเร่งด่วน มานำเสนอให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะครับผม ก่อนอื่น รบกวนทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะครับ ครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ Express Loan K-Bank หรือธนาคารนะครับ มีบริการ Express Loan หรือเงินก้อนพร้อมใช้ คือบริการเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชัน K-Plus นะครับ ที่ทางธนาคารจะเสนอให้กับลูกค้าที่มีบัญชีกับธนาคารมากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะครับ และมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด จึงจะได้รับการเชิญนะครับผ่าน K-Plus โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการสมัครสินเชื่อเงินด่วน Express Loan นะครับใน K-Plus ในธนาคารนะครับ จะมีรูปแบบในการแจ้งสิทธิ์บน K-Plus ดังนี้นะครับ ทางแอปพลิเคชันก็จะแจ้งว่าลูกค้านะครับจะเห็นข้อความตรงนี้ใน K-Plus Today นะครับในหน้าแอปพลิเคชันนะครับอ่าหรือจะเป็นในในส่วนของรูปแบบนะครับ เป็นข้อความแจ้งเตือนนะครับ รูปกระดิ่งนะครับ มุมขวาบนของหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ หรืออาจจะลูกค้าอาจจะเห็นข้อข้อข้อเสนอในหน้าของสินเชื่อนะครับ โดยมีแถบแสดงนะครับ Loan for you นะครับ หรือสินเชื่อสำหรับคุณนะครับ โดยลูกค้าแต่ละท่านนะครับ อาจจะได้การแจ้งสิทธิ์ในตำแหน่งที่บอกแตกต่างกันไป อาจจะไม่ครบทั้ง สาม รูปแบบ แต่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ถือว่าสามารถมีสิทธิ์ในการสมัครได้เช่นกันครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะขอสินเชื่อโดยรวมนะครับ หนึ่งเลยต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับ สอง อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ สาม อายุของผู้กู้เมื่อรวมกับระยะผ่อนแล้วนะครับ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับสำหรับผู้กู้ที่มีรายได้ประจำหรือพนักงานประจำนะครับ หนึ่งเลยต้องมีรายได้ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ สอง อายุงานต้องไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะครับ นับรวมที่ทำงานเดิมได้นะครับ ถ้าหากผ่านการทดลองของที่ทำงานปัจจุบันแล้วนะครับ มีเบอร์โทรที่ติดต่อสามารถติดต่อได้นะครับ ที่บ้านที่ทำงาน หรือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของผู้กู้นะครับ ผู้ขอกู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ หนึ่งเลยต้องมีรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ สอง ต้องประกอบธุรกิจปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า สอง ปีนะครับ สาม มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่บ้านที่ทำงานหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ เรามาดูในส่วนของผู้กู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ หนึ่ง นะครับผู้กู้นะครับจะต้องมีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ สอง ต้องประกอบอาชีพปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีนะครับ สาม มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่บ้านที่ทำงานหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้จะเป็นในในส่วนของรายละเอียดสินเชื่อบุคคล Express นะครับ ก็จะบอกในส่วนของวงเงินอนุมัติเท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาผ่อนชำระกี่เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับต่อปี ในส่วนของเงื่อนไขต่างๆ ก็สามารถดูตามรูปแบบที่ผมจะขึ้นหน้าจอนี้ได้นะครับ ในส่วนต่อไปเรามาดูเอกสารประกอบการสมัครและเอกสารแสดงรายได้นะครับ หนึ่งเลยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ สอง เอกสาร ห้าสิบ ทวิปีล่าสุดหรือกรณี ห้าสิบ ทวิแบบรายเดือนนะครับ ใช้ย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือน ต้องมีตราประทับพร้อมลายเซ็นผู้จ่ายเงินนะครับ สามารถยื่นเอกสารนะครับ สมัครที่สาขาธนาคารกสิกรทั่วประเทศ บูธกิจกรรม หรือของธนาคารกสิกรนะครับ หรือกรอกข้อมูลให้ธนาคารติดต่อกลับผ่านเว็บไซต์ธนาคารกสิกรไทย เค พลัส ได้นะครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ที่มีการอัปเดตวันต่อวัน ชั่วโมงต่อชั่วโมง ถ้าข่าวสารใดผิดพลาดไป ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ สวัสดีครับ